สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วกับทีมงานสยามมวยมันนะครับ หลังจากห่างหายหยุดยาวกันไปนะครับ วันนี้เรากลับมาในศึกเพชรยินดีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You กฎหมายเลข 24 ณ เวทีมวยราชดำเนินใน 4 คู่แรกนะครับ ส่วนช่วงที่2เนี่ยก็ไปต่อกันในแอปพายทีวีนะครับ ไปลุ้นไปมันกันได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะวิเคราะห์กันอยู่ที่ 4 คู่ มัจจุราชเจอกับแคนชัยน้ำตาเดือดเจอกับ1ภูสิงห์นะครับ แล้วก็สั่งฟ้าเจอกับเพชรเตชิน บางแสนไฟขับ เฉียบขาดปอพงสว่างจากป้องกันแชมป์ กับผู้ท้าชิงอย่างมังกรเหล็กนะครับ ซึ่งไปเก็บตัวอยู่ค่ายบางแสนไฟขับ ส่งมา 2 คนเลยวันนี้นะครับสำหรับค่ายบางแสนไฟขับนะครับ ใครเป็นแฟนหมัดมวยของค่ายบางแสนไฟขับ หรือแฟนหมัดมวยของ นักชกในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับ เพื่อที่ช่องเราจะได้ไปต่อได้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ มัจจุราชปอพงสว่างเจอกับแคนชัยนะครับ ในพิกัด 124 ปอนด์คู่นี้เก๋ากับสดนะครับ แคนชัยเนี่ยอายุ 15 ปี มัจจุราชนี่ 29 เลยนะครับ มัจจุราชเนี่ยชกล่าสุด 1 เดือน 19 วันอายุ 29 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนหนองบัวลำพูชกมาแล้ว 60 ไฟต์นะครับ บอกเลยว่าเป็นมวยบู๊มวยเตะขาต่อยหมัดแข็งนะครับซ้อมที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ปล่อย 60 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 127 ถึง 123 ปอนด์พิกัดนี้ 124 ก่อนชั่ง 123.6 หรือ 123.6 เป็นมวยพันดุเปิดเกมตลอดนะครับ ต่อยหมัดฟันศอกยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับ เคยชนะ หลายๆไฟต์มานะครับ แคนชัยก็อายุ 15 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรชกล่าสุดเนี่ย 16 วัน ร่างกายยังฟิตเปรี๊ยะเลยนะครับ จังหวัดเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว 60 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือซ้อมที่พันดักรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 122 ถึง 121 ปอนด์พิกัดวันนี้ 124 ก่อนชั่งเนี่ย 124.7 เกินมา 0.7 นะครับ ก็วันนี้ได้วิ่ง ได้ออกกำลังกายช่วงเช้าก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้าน แคนชัย แต่ทางด้านมัจจุราชเนี่ยขาดนะครับขาดไปอยู่ที่ 0.4 นะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่อง มวยเข่าไล่แขนปั้มตีดีบุดุดันนะครับวันนี้ต้องมาเจอสถิติรุ่นพี่อย่างมัจจุราชปอพงสว่างเนี่ยต้องคิดหนักเลยทีเดียว มัจจุราชวันนี้เปิดราคามาเป็นรองนะครับเคยเจอกับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับแพ้นอกยก4ไปนะครับในพิกัด 125 ปอนด์แล้วก็แพ้นอกยก4กับเก่งสยามศิษย์บสกลชนะคะแนนจอมเดชไซรัสยิมแล้วก็แพ้ให้กับน้ำตาเดือดเกียรติชัยนะครับ ส่วนด้านแคนชัยเนี่ยไม่ธรรมดารุ่นน้องนะครับชนะนอกยก3กับเพชรลุ่งสกเอกวินนะครับก็ในพิกัด 122 ต่อ 123 ปอนด์นะครับซึ่งไฟนั้นเนี่ยชนะนอกไปแบบ สวยงามนะครับแต่ไม่รู้ว่า ผู้ต่อสู้เนี่ยโดนอะไรนะครับก็กำลังสดเลยสำหรับแคนชัยนะครับชนะคะแนนเพชรพัชระนะครับแล้วก็ชนะนอกยก4กับพันพยัคฆ์ชนะนอกยก2กับยอดทองไทยชนะคะแนนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับ2ไฟต์ติดในศึกมวยมันส์สนั่นเมืองแล้วก็เพชรยินดีนะครับวันนี้มองดูเนี่ยบอกเลยว่าแคนชัยกำลังสดกำลังห้าวนะครับเจอมัจจุราชรุ่นพี่เก่าเกมเนี่ยถ้าผ่านมัจจุราชไปได้เนี่ยบอกเลยว่าเจอใครก็ได้สำหรับแคนชัยนะครับในรุ่น พิกัด125กำลังสดกำลังห้าวคู่นี้ผมขอชอบไปทางได้แคนชัยนะครับซึ่งแคนชัยเนี่ยจะเป็นมวยที่ เดินนะครับออกอาวุธฉลาดนะครับซึ่งวันนี้ อายุจะเป็นรองเนี่ยแต่บอกเลยว่าอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดวันนี้ได้ใส่เดี่ยวแน่นอนนะครับแต่จะไปมัจจุราชนะครับ อาจจะไป แคนชัยนะครับไม่ใช่มัจจุราชนะครับ แล้วก็คู่เอกช่วงแรกนะครับน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัยเจอกับหนึ่งภูสิงห์นะครับหนึ่งภูสิงห์เนี่ยช่วงนี้ฟอร์มสดมากนะครับในพิกัด126ปอนด์นะครับน้ำตาเดือดในช่วงล่าสุด28วันอายุ22ปีส่วนสูง178เซนติเมตรเป็นคนกำแพงเพชรชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่เกียรติชัดชัยจังหวัดกำแพงเพชรปล่อย63กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด126ถึง130ปอนด์พิกัดวันนี้126ก่อนชั่ง 126.1 ลดไป 0.1 เหลือ 126 เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งนะครับชอบชวนทะเลาะนะครับเป็นมวยเข่าที่แทงเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับวงในนี่เหนียวแน่นเลยทีเดียวสำหรับน้ำตาเดือดหนึ่งภูสิงห์ก็ชกล่าสุด1เดือน19วันอายุ22ปีส่วนสูง173เซนติเมตรเป็นคนอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยซ้ายครบเครื่องซ้อมที่ป.พินพัฒน์กทมปล่อยเนี่ย53กิโลกรัมคุมมา5กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ130ถึง108ปอนด์นะครับ ก่อนชั่งในวันนี้126พิกัดวันนี้126ก่อนชั่ง 125.5 ขาดไป 0.5 นะครับก็ไล่ๆไม่มีปัญหานะครับเป็นมวยครบเครื่องศอกรอสวนนี่แรงเลยทีเดียวนะครับวงในเนี่ยงัดศอกงัดหมัดได้ตลอดนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดของน้ำตาเดือดเป็นการชนะคะแนนเก่งสยามบอดสิทธิ์บอลสกลนะครับแล้วก็ชนะเก่งสยาม2ไฟต์ติดเลยนะครับแพ้ทรงเดชนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปชนะมาก่อนแล้วก็มาแพ้ในพิกัด128ปอนด์นะครับแล้วก็ไปการแพ้นิโรธจิตอาสาบางแก้วชนะเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับไม่ได้เจอใครเลยนะครับมัจจุราชก็ไปแพ้คะแนนให้กับน้ำตาเดือดอีกครั้งนึงในพิกัด125ปอนด์นะครับถ้าวันนี้แคนชัยผ่านมาได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเจอทั้งน้ำตาเดือดแน่นอนนะครับมีคู่ชกตลอดแน่นอนนะครับเจอน้ำตาเดือดหนึ่งภูสิงห์ได้ทุกคนนะครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยวันนี้มัจจุราชปพงษ์สว่างได้แจ้งเกิดแน่นอนนะครับหนึ่งภูสิงห์ล่าสุดเป็นการ ชนะนอกยก4กับมัจจุราชปพงษ์สว่างนะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับฝรั่งขมนะครับแพ้ให้กับสมิงทองนะครับชนะสมิงทองแล้วก็ชนะนอกยก3กับเสมอสิงห์นะครับแพ้ไข่มุกขาวนะครับเมื่อปี 2516 นะครับช่วงนี้หนึ่งภูสิงห์เนี่ยฟอร์มกำลังสดนะครับกำลังห้าวเนี่ยเจอน้ำตาเดือด ซึ่งเป็นมวยเข่าเนี่ย บอกเลยว่าได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นน้ำนอกเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ ผมว่ามวยชอบของผมเนี่ย ผมชอบไปทางด้านหนึ่งภูสิงห์มากกว่าในคู่นี้นะครับเพราะน้ำตาเดือดเนี่ยเคยเจอหลายไฟแล้วเขาเล่นวงในเดียวแต่ฝีไม้ลายมืออาวุธเนี่ยยังไม่หลากหลายเท่าไหร่สำหรับน้ำตาเดือดมีเข่าอย่างเดียวนะครับแต่ยังไม่ครบเครื่องนะครับเขาจะไปทางด้าน1ภูสิงห์ในคู่นี้นะครับ ไฮไลท์ของเราเลยสั่งฟ้ากับเพชรเตชินในพิกัด110ต่อ111ปอนด์นะครับซึ่งสั่งฟ้าเนี่ยมวยเก๋าต่อให้รุ่นน้องอย่างเพชรเตชินไป1ปอนด์นะครับก็สั่งฟ้าเนี่ยชกล่าสุด1เดือน2วันอายุ24ปีส่วนสูง115เซนติเมตรเป็นคนอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรีจังหวัดเดียวกันเลยนะครับแต่ต่างศึกต่างค่ายกันนะครับปล่อยๆ52กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ106ถึง105ปอนด์พิกัดวันนี้110ก่อนชั่ง 112.1 ลดเยอะนะครับ 2.1 เลยทีเดียวนะครับร่างกายจะไหวหรือเปล่าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสั่งฟ้าเนี่ยแทบจะร่างกายยังไม่ร่างกายเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่หลายๆไฟมีการยกเลิกไปด้วยนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งขวางหน้าไล่แขนหักแขนแทงดีเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะครับส่วนทางด้านเพชรเตชินกำลังสดมานะครับ ชกล่าสุด1เดือน12วันอายุ18ปีส่วนสูง169เซนติเมตรเป็นคนอำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว10ไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับซ้อมที่บางแสนไฟขับขอเสียง แฟนคลับ ของบางแสนไฟขับเลยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับน้ำหนักปล่อยๆ55กิโลกรัมคุมมา5กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุด110ถึง112ปอนด์พิกัดวันนี้111นะครับก่อนชั่ง 110.7 ลดไป ก็เหลือ 110.7 นะครับก็ห่างประมาณ111นั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับเป็นมวยขวาฝีมือจัดจ้านนะครับบอกเลยว่าต่อยผิวอาวุธหลากหลายฉลาดนะครับมีความเป็นมวยนะครับมีฝีมือนะครับก็ทั้งคู่เนี่ย บอกเลยว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับทั้งสองคนนี้นะครับ สั่งฟ้าล่าสุดเป็นการแพ้คะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะครับแล้วก็ชนะดอกไม้ไฟบอลลุงโลด ครับในศึกมวยมันส์สนั่นเมืองช่วงที่2แล้วก็เป็นการแพ้ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมแพ้ซุปเปอร์ไบค์นะครับแล้วก็แพ้กระดูกเหล็กแพ้ด่วน99ท็อปแฟมิลี่ยิมนะครับในพิกัด107วันนี้ก็มาปล่อยๆมาเลย110นะครับข้ามมาเลยเพชรเตชินเนี่ย ชนะน็อกยก3กับหลันยาโมนะครับล่าสุดเลยนะครับหลันยาโมวันนี้ก็ทำแสบล่าสุดไปสวนนะครับชนะคะแนนบิ๊กบอสระนองมวยไทยนะครับแพ้ให้กับเพลงเอราวันน็อกยก3โดยน็อกยก3กับชนะดอกไม้ไฟบอลลุงโลดนะครับแล้วก็ชนะเพลงเอราวัน ชนะเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับไม่ธรรมดาเจ้าเพชรเตชินคนนี้ แฟนคลับเยอะมากนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าเพชรเตชินเนี่ยเป็นรองนะครับสั่งฟ้าเนี่ยเป็นต่อนะครับ ก็ถ้าให้วัดกันจริงๆเนี่ยผมมองได้เลยว่าเพชรเตชินวันนี้ข้างสนามเนี่ยเสียงเชียร์สนั่นแน่นอน นะครับขอไปทางด้านเพชรเตชินในคู่นี้นะครับถึงแม้เป็นรอง แต่ ในสนามเป็นต่อแน่นอนนะครับสำหรับเพชรเตชินนะครับ คู่ป้องกันแชมป์ในพิกัด 126 ปอนด์นะครับเฉียบขาดปอพงสว่างขวัญใจมวยรองนะครับเจอกับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับก็เฉียบขาดในช่วงล่าสุด1 เดือน 19 วันอายุ 28 ปีส่วนสูง 118 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูชกมาแล้ว100 ไฟเป็นมวยขวามวยบู๊ซ้อมที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ปล่อย 64 กิโลกรัมคุมมา 6 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด 127-132 ปอนด์พิกัดวันนี้ 126 นะครับก่อนชั่ง 125.9 เหลือ 125.9 นะครับเป็นมวยขวาพันดุเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยแรงเก๋า นะครับบอกเลยว่าบู๊ดุดันทำเพื่อลูกทำเพื่อครอบครัวนะครับเฉียบขาดคนนี้นะครับขวัญใจมวยรอง มังกรเหล็กก็กำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับชกล่าสุด1 เดือน 24 วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้ว100 ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่เดชรัตนะครับแต่ย้ายมาอยู่ที่ มาเก็บตัวอยู่ที่บางแสนไฟขับประมาณร่วมเดือนเลยทีเดียวนะครับน้ำหนักไปปล่อย61 กิโลกรัมคุมมา 3 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 133 ถึง 125 ปอนด์พิกัดใน 126 ก่อนชั่ง 126 ก็เหลือ 126 นะครับ ไปมวยเข่านะครับพัฒนาฝีมือกัน ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับมีแข้งเสริมศอกเสริมนะครับขวาคอล็อกและตีเหนียวแน่นนะครับมั่นใจตัวเองเกือบ 100% นะครับสำหรับทางด้านมังกรเหล็กนะครับซึ่งเป็นน้องชายของเมฆพลันชัยนะครับ เฉียบขาดวันนี้ล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะคะแนนกับเพชรน้ำหนึ่งตสุรัตน์นะครับในพิกัด 126 ปอนด์ก็เป็นการชิงแชมป์มานะครับแล้วก็ชนะคะแนนพอเสน่ห์ในพิกัด 128 ปอนด์ ชนะคะแนนคิวทองชนะน้องยกสองกับเพชรน้ำหนึ่งตสุรัตน์นะครับชนะคะแนนโอเล่2ไฟติดนะครับแพ้ให้กับเพชรชลธารกออดิศักดิ์ นะครับส่วนทางด้านมังกรเหล็กเนี่ยจะมากดรุ่นพี่ได้หรือไม่นะครับล่าสุดก็เป็นการชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับแล้วก็แพ้คะแนนกับเพชรน้ำหนึ่งตสุรัตน์เสมอกับเดชยา นะครับแล้วก็เป็นการแพ้น้องเจ้าสามกับสิทธิศักดิ์ชนะคะแนนคิวทองแพ้น้องเจ้าสีกับไก่ป่านะครับชนะคะแนนเพชรกิตินะครับวันนี้ ผมก็ยังวัดใจเฉียบขาดนะครับเพราะว่าหลายๆไฟมาผมได้กับเฉียบขาดนี่เกือบทุกไฟเลยทีเดียวนะครับก็ยังชอบยังรักไปทางด้านเฉียบขาดนะครับถึงแม้วันนี้ราคาจะมาให้เฉียบขาดเป็นฝ่ายต่อนะครับ ก็จะไปทางด้านเฉียบขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปนะครับ ทั้ง9คู่เลยนะครับจะสรุปให้ทั้ง9คู่เลยนะครับว่ามวยชอบไปทางไหนบ้างนะครับ ก็ คู่แรกเนี่ย สักครู่นะครับเดี๋ยว ดูสรุปให้สักครู่นะครับเพราะว่า ทำมาแล้วนะครับ วิเคราะห์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะใจเย็นนะครับใจเย็น คู่แรกนะครับ คู่แรกเป๊ปซี่เจอกับเพชรคำจอนนี่นะครับคู่นี้เนี่ยผมวัดใจไปทางด้าน ชอบไปทางด้านเพชรดำจอนนี่นะครับคู่ที่2ดอกไม้ไฟเจอกับปากีสถานคู่นี้ขอไปทางด้านดอกไม้ไฟมัจจุราชเจอกับแคนชัยคู่นี้ เก๋ากับสดนะครับแต่บางๆไว้หน่อยคนกำลังจะเกิดเนี่ยคือแคนชัยนะครับมัจจุราชเนี่ยได้ความเก๋านะครับแต่บางๆไว้นะครับผมยังเชื่อใจไปทางด้านแคนชัยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับน้ำตาเดือดเจอกับหนึ่งผู้สิงห์นะครับคู่นี้ขอไปทางด้านหนึ่งผู้สิงห์ เพชรพัชระเจอกับดาแบ้นะครับ คู่นี้ขอไปทางด้านเพชรพัชระนะครับชอบมากกว่านะครับเพชรมงคลเจอกับเทียนหลวงคู่นี้ขอไปทางด้านเทียนหลวงสั่งฟ้าเจอกับเพชรเตชินคู่นี้ก็ขอไปทางด้านเพชรเตชินนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายแสนซน คู่รองนะครับแสนซนเจอกับพงศิริคู่นี้ขอไปทางด้านแสนซนเอราวัณนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเฉียบขาดเจอกับมังกรเหล็กคู่นี้ ผมชอบมากๆเลยนะครับตัวเน้นได้เลยนะครับจะไปทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสยามมวยมันแล้วก็คลิปจะได้ดันให้มีคนดูเยอะๆนะครับจะได้ทำงานได้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ